สวัสดีครับ
สวัสดีครับอู๋ครับผม
บูมนะครับ
เออ
ครับผม
ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
ครับผม
ได้เลยครับ
กับ moment ที่ Final อี พี ที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือถูกแชร์เยอะม
อ๋อ
อื
าก
อ๋
ม
น้ำตาในวันนั้น
อ ที่ร้องเพลงใช่ไหมครับ
น้ำตาวันนั้น
อ๋อน้ำตาในวันนั้นนะครับก็เอ่อจริงๆเราเราเราถ่ายด้วยกันมาเยอะด้วยความที่เราถ่ายด้วยกันมาเยอะแล้ววันนั้นเป็นวันสุดท้ายพอดีอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเราคิดถึงพี่ๆไงเราก็เลยแบบอื่มจริงๆวันนั้นฝุ่นเข้าตาแหละจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ครับ ใช
หลายคนก็เพราะตอนนี้มันกลายเป็นว่า อันนั้นถูกแชร์มากเออหลังจากมีการประกาศอะไรออกมา
อ๋อ ฝุ่นเข้าตา
เราแค่แสดงความรักต่อกันฮะใช่
ใช
เออ
เพราะว่าเอาจริงๆเพราะว่าเราทั้งสี่คนก็คือ
่จริง รักกัน
เริ่มหมายถึงว่าเริ่มเริ่มเริ่มมีแผนที่เราได้เจอกันอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนที่เราจะถ่ายซีรีส์ด้วยซ้ำแล้วก็รู้สึกว่าแบบได้เริ่มสนิทกับพี่ๆเขาเอ่อเหมือนระยะเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันมันมันมากกว่าแค่ตอนถ่ายซีรีส์ด้วยซ้ำ
อืม ใช่ ใช มันมัน มันมากกว่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันมากมันน่ามากกว่าเรื่องอื่นที่เราที่เราไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออใจหายที่
อ่าใช่
ออนมาถึง อี พี สิบสองแล้วแล้วหลังจากนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ถ่ายกับพี่เขาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วแค่คิดถึงมากๆแค่นั้นแต่ว่าเร็วๆนี้นะไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งตามปกติเราเป็นคนแบบ sensitive ในการที่แบบ
มองข้ามอีกแล้ว
เวลาที่แบบจะต้องจบละครแต่ละเรื่อง
น้อง
จริงโอ้ยจริงๆจริงๆ
ซีรีส์แต่ละเรื่องไหมอ่ะ
sensitive ทุกเรื่องนะครับเพราะว่าคือระยะเวลาของของการถ่ายทำเนี่ยเราก็จะได้อยู่กับตัวละครนั้นๆแบบนานมากๆเหมือนกันแล้วก็ได้อยู่กับอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกองถ่ายอันนั้นก็นานมากๆเหมือนกันแต่พอ
ครับ
รู้สึกว่ามันต้องจบไปแล้วอย่างเงี้ยมัน คือต่างคนมันต่างมีงานเนาะเหมือนเหมือนเหมือนที่อู๋พูดวัน Final อี พี วันนั้นเลยครับคือต่างคนมันต่างมีงาน
เออ
ของตัวเองอย่างเงี้ยซึ่งมันจะหาเวลามาเจอกันมันยากมากๆก็เลยแบบรู้สึกแบบ
ใช่แล้วครับ
ใจหายนิดนึงที่วันหนึ่งแบบเฮ้ยเราได้ได้เจอเขาน้อยลงอย่างเงี้ย
ถ้าเจอพี่พี่ภูมิน้อยลงใจหายนะ
ไม่มีวันครับไม่มีวันน้อยลงครับ
จริงครับ
ไม่เจอกันนานมากที่สุดเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้เจอได้ทุกวันเลยครับ
ใช่
อุ้ยจริงเหรอ
บูมบูมดูเหมือนแบบว่า
ใช่ครับ
เออยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
ดูดูดูสดใสสดชื่นที่ได้เจออู
มีไหมมีไหม
หรือว่า
อ่ะ
ระยะห่างที่แบบว่าแบบ
ไง
น่าจะหน่วย
ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่แบบ
ตอนตอน
หน่วยเป็นชั่วโมงครับ
อืม
แค่การพักผ่อน
ใช่
ไม่เป็นไงพอพอพอมันไม่เจอกันมันมันรู้สึกยังไงขาดหายสบายอะไรยังไง
นี่คืออะไร
อ่าช่วงนั้นมันมันมันจะเป็นช่วงเข้าสู่โหมดความฝันครับแต่ตื่นมาก็เจอเขาแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่
ใน part ของอูอูมีการจะไปเข้าฝันมาวางแผนไหม
เออ อะไรนะครับ
เขาบอกในฝันไม่เจอเรา
เออ
ในฝันไม่เจอ
เคยเจอแล้วครับเคยเจอแล้วในฝัน
อย่าให้เจอในฝันเลยพี่
ครับผม
ล่าสุดฝันว่ามันต่อยอู๋ครับ
อ๋อใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ถามเลยครับถามเลยฮะ
อ่ะทำไมทำไม
บูมก็ไม่รู้เหมือนกันบูมตื่นมาบูมว่าทักหาอู๋เลยว่าอู๋แบบฝันถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตอนแรกเราเอ้ยอุ๊ยโดนฝันถึงป่ะ
เออ
ฝันในแง่ไหนในความฝันมันเป็นยังไงเล่า
ฝันว่า
เล่าซี
ให้พี่ฟังหน่อย
เข้าไปชกหน้ามันนะ
เหตุการณ์ คืออารมณ์ไหนอยู่ๆคือเข้าไปชกหน้าเขา
ใช่ก็พอตื่นมาก็เลยทบทวนกับตัวเองว่าเรามีอะไรในใจหรือเปล่า
อืม
เออ
เออ
หรือว่ามันมีความในเสียงในหัวของเราที่รู้สึกว่าถ้าเจอหน้ามัน
ใช่มันอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆที่เราอยากแบบจะชกเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยตัวจริงเราทำไม่ได้ครับ
คือเขาทำอะไรให้เราขัดข้องใจในเวลานั้นหรือเปล่า
อาจจะเป็นอยู่ในส่วนของความฝันอ่าเพราะความจริงคือเขาทำได้ดีมากครับ
แล้วในความจริงเจอแล้วเนี่ยทำเหมือนในฝันมะ
เกือบต่อยแล้วอ๋อ
ไม่อยากไม่อยากเลยครับคือตัวจริงเขาดีมากๆจริงๆแล้วก็แบบเรารู้สึกแบบดีใจและภูมิใจมากที่ที่มีเขาอยู่ข้างๆครับ
อูจิกเขาปะเนี่ย
อะไรนะไม่ยิง
ไม่ครับไม่ครับ
ดูคำตอบดูคำตอบดูเกรงเกรงคำตอบดูเกรง
ทำไม ทำไมกัดฟันขนาดนั้นเนาะ
ไม่กัดฟันฮะอันนี้พูดจริงๆครับผม
เกรง
เออ
ก็รอของขวัญจากโรมอยู่ครับ
อ๋อเหรออ๋อ
อุ๊ย
ปูมาตั้งนานสุดท้ายคือตรงนี้เหรอ
มันเลิศ
อูก็งงนะ
ดีนะที่อู๋ไม่เชื่อตั้งแต่แรก
แต่หน้าเราอินไปแล้วนะ
เราเราพี่ย้อนย้อนกลับไปดูหน้าอู๋งงมากแบบอะไรวะ
เออตอนที่เขามาเล่าว่าเขาฝันถึงเรารู้สึกยังไงบ้าง
มันต้องการอะไร ตกใจครับตกใจก็แบบทำไมอยู่ดีอยากต่อยหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอันนี้บอกว่าไม่แบบถ้าถ้าถ้าอันนี้พิมพ์มาว่าอะไรวะถ้าถ้าวันหนึ่งเจอกันแล้วต่อยจริงๆอ่ะ อาจอาจจะทำความเข้าใจหน่อยนะ
อ่ะอย่าโกรธพี่นะพี่อาจจะคิดว่าเป็นความฝัน
เออ เออซึ่งเราบอกว่าอย่างนี้จะรู้สึกดีดีไหมนะอย่างเงี้ย
เออแต่เราไม่ทำแล้วเราต้องห้ามใจตัวเองครับ
เออ เออ
อืม
นอกจากความฝันถึงกันแล้วมีการเอาฝันไปตีเลขไหม
อะไรนะครับ
เอาไปตีเลขไหม
เราคนไทยอะเนาะ
เอาไปตีเลขแล้วไม่ไม่ตีเลขอะส่วนใหญ่ตีกันครับ
เออ ไอ้อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่ารอของขวัญจากอิตาลีเราเป็นยังไงบ้างเขาอุตส่าห์แจ้งความจำนงมาขนาดนี้แล้ว
เรา เราให้ไปแล้วไงครับ
อ๋อเหรอแล้วเป็นไง
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วเราซื้อให้ไปแล้ว
ได้ไหม
นะครับ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากครับแต่ชอบมากได้ได้กว่านี้อีกชอบได้กว่านี้อีก
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมัน
คือ
นะครับ
ชอบแค่ไหนร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยยี่เลยครับ
โอ้ยบางอย่างมันต้องมี limit บ้างเนาะ
ใช่ครับแต่เราอยากได้พัน
โอ้โห
โอ้โห
เต็มร้อยต้องได้พัน
อ่า อาจจะขอมากไป
แป๊บนึงนะ
อันนี้แจ้งให้ทราบเหรอ
ตอนแรกเราคิดไหมว่าเขาจะซื้อซื้อของชิ้นนั้นให้หรือ
เราขอมากไป
ไม่คิดเลยครับ
หรือบอกความจำนงไหมว่าเอ๊ะไปอิตาลีเราจะได้อันนี้ไหมนะ
เฮ้ยอิตาลีอะไรพี่มันไป
ตอน
ญี่ปุ่นมาเมื่อกี้
อ๋อไปญี่ปุ่นขอโทษไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นมา
ตอนแรกยังไม่ได้วางแผนครับแต่
เออ
โอ้เดี๋ยว
แต่แต่
โทษโทษโทษ
แต่ลอง test ระบบดูแล้ว
เดี๋ยว
ก็คือเออที่นาโกย่ามันได้ผลเดี๋ยวเอาไปใช้ที่โรมอีกรอบหนึงครับ
อ๋
ใช่
จริงๆเขาเปย์เก่งไหม
อ
นะครับ
เขาเปย์เก่งไหมหรือว่า
คนก่อนค่ะ
เขาเปย์เก่งไหมเขาส่วนใหญ่เขาจะดูแลเก่งครับอ่าเขาเป็นสาย take care
เราลองบอกสิว่าเฮ้ยคราวนี้ไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลองบอกไปเลยเราอาจจะได้พันเลยเราอาจจะไม่ได้ร้อยยี่สิบเออ
แจ้งให้ทราบก่อนแจ้งให้ทราบไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป list ก่อนครับ
หมายถึงอูครับ
เออเราอยากได้อะไรแจ้ง
เดี๋ยว อ๋อถ้าไปถ้าไปโรมมันก็เป็นโซนยุโรปเนาะ
อ๋อโ
แบรนด์
เออ
ห
ของยุโรปมันก็มีเยอะแยะเหมือนกันเนาะ ก็จริงๆอู๋ก็อยากเดินดูหลายร้านเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เก็บเงินอยู
อ่ืม
เราก็เก็บแบบเก็บเงินแล้วก็ส่งบส่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็
เขาจะเก็บให้เรา
ไม่ได้แบบ แบบมีของอะไรซื้อให้ตัวเองเลยก็อยากได้บ้างเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าอ่าไปโรมอะธันวามกราก็มันเกิดเราแล้ว
อ่าอันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบเช่นเดียวกัน
บูมสำหรับปู่ให้วงเงินเท่าไหร่
อะไรนะครับ
สำหรับปู่ให้วงเงินเท่าไหร่
ไม่อั้นฮะ
อ่าอ่าอาจจะ
อะไรนะวันเกิดอะไรนะ
อะไรนะครับวันเกิดวันที่เก้ามกราครับผมก็
วันเกิดเมื่อไหร่นะ เราอยากได้อะไรนะ
ว่าจะเป็นนาฬิกงนาฬิกาอะไรก็โอเคเหมือนกันหรือว่าแบบไอ้แบรนด์ที่เป็นเหมือนเหมือนเหมือนมีตะปูอะไรก็โอเคเหมือนกันไม่ติด
ที่จริงเวลาซื้อของให้กันมันต้องมันต้องส่งให้กันไหมหรือว่ารู้ใจ
อ่ะอ่ะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
เวลาซื้อของให้กันรู้ใจหรือว่าต้องส่งให้ไปเลยว่าเฮ้ยอยากได้อันนี้หรือว่า
เอาจริงอ่ะบูมว่าเรารู้ใจกันนะแต่แต่เราเราเลือกที่จะให้อีกอย่างหนึ่งแทน
ทำไมมันสะใจเหรอ
เอ้าใช่
ใช่เราใส่ใจเรารู้ว่าสิ่งเนี้ยอยากได้ใช่ไหมไม่ให้
ไม่ให้
เล่นกับความรู้สึกเหรอ
ไม่ให้
ใช่
อยากได้ไม่ให้
อืม
ซื้ออย่างอื่นให้
อืม
คือทั้งที่รู้ว่าเขาจะว่าเขาอยาก
ใคร
ก็สมมติอยากอยากสมมติมีเลขหนึ่งเลขสองชอบหนึ่งไม่เราซื้อสอง
ได้เนี่ย
ใครใครขิงมากกว่ากันหมายถึงว่า
เออ
ขิงแบบ
ดูดูมันนะฮะดูสนุกมากๆเลยนะดูอิน
แป๊บนึงดูหน้าข้างๆด้วยมันยิ่งกว่านี่หน้าเนี่ย
ไหน อ๋อ
หน้าจริงจังยิ่งกว่านี้อีก เล่าเรื่องขำๆแต่ดูหน้าแบบ
ครับ <laughs> ใครใครขิงมากกว่ากันโอ้ว่าโอ้ว่าพอๆกันเพราะว่าเหลี่ยมเหมือนกันเยอะ
ก็คือทั้งคู่
เหลี่ยมชนเหลี่ยมครับ
<laughs> เหลี่ยมชนเหลี่ยมเขาเหลี่ยมมาเราเหลี่ยมกลับ
อ่ะแล้วมันไม่ต้องมีถึงจุดต้องยอมกันไหมหมายถึงว่า เอ้ย
จุดเหนื่อยฮะ
โอเคก็ได้ว่ะ
เป็นเป็นจุดเหนื่อย
เป็นจุดที่ท้อและ
ใครอะใครใครท้องมากกว่ากัน
ก็แบบไม่เอาละ
ต่างคนต่างท้อครับมีมีจุดให้ท้อเหมือนกันทั้งคู่ครับ
ต่างคนต่างท้อ อืมแต่แบบโอ๊ยอ่ะก็ได้
อืมอ่ะอ่ะอ่ะวันนี้เหนื่อย <laughs> เอาเลย
<laughs>
วันนี้ยอมวันหนึ่งแล้วกัน
เออวันนี้จะทำอะไรก็ทำอะเหนื่อยละ
วันนี้นอนน้อยอะไรอย่างงี้
<laughs> ช่วงนอนน้อยช่วงนอนน้อย
ส่วน ส่วนส่วนใหญ่ใครที่จะเหนื่อย
โหแล้วแต่ช่วงเลยครับ
เดี๋ยวแต่ช่วงเลยครับ
เอาเอาง่ายๆคือถ้าสมมุติเป็นช่วงทำงานทีๆเนี่ยอูจะเป็นคนเหนื่อยเพราะงานเขาถี่มากแต่ถ้าช่วงแบบ
อ่า อืม
เน้นถ่ายเช้าอาจจะเป็นบูม
อ่าใช่เพราะอันนี้ไม่
เพราะร่างกายยังไม่ตื่น
ใช่
แล้วเวลาเขาเหนื่อยเขาเขา
นะครับ
มีอากัปกิริยายังไงกับเรา
ไม่คุยด้วยเลย <laughs> เวลาเหนื่อยอะ
แบตหมดครับแบตหมด
แบตหมดก็จะแบบไปไป
ออมแรงไว้ก่อน
เหมือนแบบเอามันมันจะมีมันจะมี อ่าตอนเบื้องหลังของ วี อาร์ ก็ยกตัวอย่างยกตัวอย่างก็คือเราจะไปแบบ
อ่า
อ่า
ไปซบอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหนื่อยแล้วอ้อน
แบตหมดเราไปซบหาที่พิงเฉยๆครับมันไม่มีที่พิงบางไม่บางทีแบบมันปวดคอ
อืม ไม่คือเขารู้ไงว่าเราก็เหนื่อยอยู่ไม่มีแรงเสียงไม่มีแรงเถียงไม่มีแรงสู้อะไรอย่าง
อืม
เออผลักหัวไปเลย
เงี้ย
แต่ว่าที่ผ่านมาบูมก็เป็นผู้ฟังที่ดีของอู๋มาตลอดเลยนะ
เออ ใช่ครับเพราะพูดไม่ค่อยทันครับพยายามพูดพูดสู้แล้ว
แต่ว่าเป็นเรื่องดีหรือว่ายังไงวะ
ก็ดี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 ฮะเพราะว่าอยู่ในรถคุยอูพูดตลอดเลย
ใช่ครับเขาพูดตลอดทางเลยครับแบบเรานั่งรถไปแบบสองชั่วโมงเนี่ยเขาพูดตลอดทางเลย
อืม
เออ
บูมพยายามแบบจะไม่พูดแล้วเพราะว่าอยากนอนครับ
อืมนั่งสองขับสองชั่วโมงอูพูดไปแล้วสามชั่วโมง พูดไม่หยุด
แล้วไม่มีตรงไหนที่แบบสะกิดให้แบบว่า จะนอนหรือว่าจะเออ
เป็นจังหวะหยิบหูฟังมาใส่ <laughs> อูเห็นหลายรอบ
ซึ่งสายตาเราเห็นพอดี
อูเห็นหลายรอบแล้วอูหางตาดูอูหางตาดูเห็นแล้วอูพูดไป
เราก็ทำตัวยุ่งยุ่งทำตัวพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
หันไปดูอ๋อดูแข่ง เอฟ วัน
แล้วคือพอเขาทำแบบนั้นแล้วหยุดไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้
ไม่หยุด
ไม่หยุด
แล้วเราสิ่งที่เราทำก็คือเราถอดหูฟังออกมาแล้วก็พูดกับเขาอีก
อยู่ๆก็ความอยากคุยเพิ่มมากขึ้นเฉยเลย
ใช่โอ้พี่มันสะใจนะพี่ลองทำดู
เหมือนเอาชนะเหรอ
ใช่เรารู้สึกว่าเราชนะเราแบบโอ้แบบโอ้
แต่เราก็ยังอยู่มาเป็นคู่กันได้ทุกวันนี้เนอะ
ใช่
ก็
เป็นคู่กัดครับเป็นคู่กัด
ก็คือ
ดูหน้าดิ หน้าดู
คือถ้าเราไม่อยู่ด้วยกันก็ไม่มีใครอยู่กับเราแล้ว
จริงไม่มีละ
คือรอที่ผ่านมานะจารึกนิชาอ่าอะไรนะ วี อาร์ หรือว่าสายรหัสหรือว่าเรื่องล่าสุดเลยนะ
ครับ
Only Friends เราเคยอยู่เราลองไปอยู่คนอื่นละ
อ่า
อืม
โหไม่นานวะ
อ่า
เราได้ผลตอบรับมาค่อนข้างดีครับ
ไม่ไง ไม่งั้นถ้าไปอยู่เซฟตังนันนี้ แล้วก็เต็ม
อันนั้นเขาน่าจะถีบออกเลยมากกว่า
จริงๆบูมไปอยู่ได้นะ
เออ
เอาบุ้มอยู่อย่างนั้นได้เหรอ
บูมอยู่ได้ครับ
แล้วเนี่ยถ้าให้อู๋ไปอ่ะ
พี่อูอยู่ได้เหมือนกัน
อูอยู่ได้อูอยู่ได้ใช่ครับ
อูปรับอูเป็นคนปรับตัวเก่ง
อ่าแล้วเขาให้จะให้อยู่ไหม
อีกเรื่องหนึ่ง
เราอะอยู่ได้แต่เขาอะให้อยู่เปล่า
เขาจะอยู่ได้หรือเปล่า
ใช่อูรู้สึกอูอูเคยอูเคยเดินเข้าไปใกล้ๆพี่สกายนะ แล้วเขาเดินหนีเรา
เพราะอาจจะมีธุระ
เขามีธุระเขามีธุระเขามีธุระหยอกหยอกหยอก
อ่า
อ่าโอเค
ก็คือไม่มีทางทิ้งกันไม่มีทางแบบไปนี่กันแน่นอน
ครับผม
ไม่น่าจะทิ้งกัน
ก็
เพราะว่า
อยู่อยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่า
ก็
ปีที่หก
จะปีที่หกแล้ว
เจ็ดปีอาถรรพ์นะ
อะไรนะครับ
เจ็ดปีอาถรรพ์
อูให้ประมาณสิบปีบวก
เอาปีที่หกก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจ็ดเอาหกก่อน
เอาหกก่อนใช่เดี๋ยวค่อยไปเจ็ด
จริง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ก่อนโทรศัพท์